ในโลกนี้ทุกสิ่งที่เราประสบทั้งดีและร้ายล้วนมีรากเหง้ามาจากกรรมหรือเจตนาที่ทำให้มีการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ เมื่อมีกรรมก็ย่อมมีผลแห่งกรรม สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นวงจรอย่างไม่จบไม่สิ้น แต่เคยมีใครบ้างไหมที่ตั้งคำถามว่ากรรมทั้งหลายนั้นสามารถดับสูญได้หรือไม่ หรือเราจะต้องแบกกรรมเหล่านั้น เกิด แก่ เจ็บ ตาย และข้ามภพข้ามชาติไปชั่วนิรันดร์ พระพุทธองค์ทรงเปิดเผยความจริงอันลึกซึ้งนี้ว่า กรรมทั้งหลายมีความดับไปได้ และเส้นทางสู่อิสรภาพจากพันธนาการแห่งกรรมก็มีอยู่ เพื่อให้ผู้ใฝ่รู้และใฝ่หาทางดับกรรมทั้งหลายได้เรียนรู้และปฏิบัติด้วยตนเอง และนั่นคือเนื้อหาที่เราจะร่วมกันพิจารณาในวันนี้ค่ะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า กัมมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ภิกขุทั้งหลาย กัมมนิโรธเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมทั้งหลายย่อมมี เพราะความดับแห่งผัสสะ จากที่เราได้ทำความเข้าใจไปในเรื่องของเหตุเกิดแห่งกรรม ว่าคือผัสสะ ทำให้ได้ทราบเบื้องต้นแล้วว่า กรรมไม่ใช่สิ่งลึกลับที่เกินจะเข้าใจ ไม่ได้มีสิ่งใดมาดลบันดาลให้มันเกิดขึ้นได้ แต่เป็นเพียงธรรมชาติหนึ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้น ดังที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ในกฎอิทัปปัจจยตาว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป กรรมเองก็เป็นธรรมชาติที่เป็นไปตามกฎนี้เช่นกันค่ะ เพราะมีผัสสะจึงมีกรรม ดังนั้นหากจะดับซึ่งกรรมทั้งหลายก็ต้องดับที่ผัสสะ เป็นการดับเหตุปัจจัยที่จะทำให้กรรมมีขึ้น และการจะดับผัสสะได้ก็ต้องดับที่สลายตนะ หากจะดับสลายตนะก็ต้องดับที่นามรูป หากจะดับนามรูปก็ต้องดับที่วิญญาณ หากจะดับวิญญาณก็ต้องดับที่สังขาร และหากจะดับสังขารก็ต้องดับที่อวิชชา ซึ่งเป็นต้นเหตุให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏมาอย่างยาวนาน และการมารู้ความจริงของสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อความรู้ แต่รู้เพื่อที่จะเข้าใจ เพื่อที่จะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ เพราะเมื่อยิ่งรู้ ยิ่งเข้าใจธรรมชาติแห่งการเกิดขึ้นและดับไปของกรรมและธรรมทั้งหลาย โอกาสแห่งการหลุดพ้นไปจากกรรมก็ย่อมมีมากขึ้น เพราะธรรมทั้งหลายซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดมาแต่เหตุ อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้น ธรรมเหล่านั้นล้วนไม่เที่ยง และย่อมดับไปเมื่อเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นของมันดับไปเช่นกันค่ะ ธรรมชาติเหล่านั้นมีการเกิดและการดับตามธรรมชาติของมัน เพราะมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติของเหตุปัจจัยที่เรียงร้อยต่อกันมา จนเกิดกรรมนั่นเองค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นการมีเพียงความรู้ก็ยังไม่อาจนำไปสู่การดับกรรมได้ เพราะเจตนาเป็นกรรม ตราบใดที่มีผัสสะเจตนาซึ่งเป็นกรรมย่อมเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเจตนาที่เป็นกุศลหรืออกุศลก็ตาม หากยังคงยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า ไม่ว่าจะผัสสะเจตนาและที่ตั้งแห่งเจตนาก็ย่อมมี และความยึดมั่นทั้งหลายนี้ก็ล้วนมี เพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้น และตัณหาเป็นเครื่องผูก กรรมทั้งหลายก็ย่อมมีขึ้น ไม่ว่าจะกรรมที่มีกรรมธาตุเป็นวิบาก กรรมที่มีรูปธาตุเป็นวิบาก หรือกรรมที่มีอรูปธาตุเป็นวิบาก ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปราณีตได้ ดังนั้นตราบใดที่ยังเป็นสัตว์ มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ก็ไม่อาจพ้นไปจากกรรมได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อกรรมเป็นธรรมชาติที่ดับไปได้ ก็ย่อมมีทางดำเนิน เพื่อให้ถึงความดับแห่งกรรมนั้น ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ชัดเจนว่า กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบภิกขุทั้งหลาย กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเอง คือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ดังนั้น หากผู้ใดที่จะแสวงหาซึ่งการดับไม่เหลือแห่งกรรม อันเป็นสิ่งที่ทำสัตว์ให้ต้องประสบพบเจอทั้งเรื่องราวที่ดี และไม่ดีแตกต่างกันไป และอยู่ในวงจรแห่งกรรมและวิบากแห่งกรรมไม่จบไม่สิ้นนี้ สิ่งที่จะทำให้ถึงผลลัพธ์ในการดับไม่เหลือแห่งกรรมได้ ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนี้ อันได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ องค์ธรรมเหล่านี้ไม่ใช่เพียงข้อปฏิบัติโดยรูปแบบ แต่คือหนทางที่จะค่อยๆชะล้าง ความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนที่มีอยู่ในขันธ์ทั้งห้า เพื่อปลดโซ่ตรวนแห่งตัณหา และเครื่องกั้นคืออวิชชา และนำไปสู่การดับกรรมได้อย่างแท้จริงค่ะหากท่านใดที่อยากทราบเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูที่เพลย์ลิสต์อธิบายอริยมรรคได้เลยนะคะ หรือจะฟังคลิปรวมพอดแคสต์ที่รวมไว้ในเรื่องของอริยมรรคให้ฟังยาวๆได้เลยค่ะ และเราก็จบกันไปแล้วนะคะ กับหกเรื่องของกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรม เรื่องเหตุแห่งกรรม เรื่องความมีประมาณแห่งกรรม เรื่องวิบากแห่งกรรม เรื่องความดับแห่งกรรม รวมถึงเรื่องสุดท้าย นั่นก็คือทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งกรรม การที่ท่านได้มาพบสัจธรรมของพระพุทธเจ้าเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่เพราะมีสิ่งใดมาดลบันดาล แต่คือผลแห่งกุศลกรรมที่ท่านได้เคยกระทำไว้ ทั้งในอดีตกาลนานไกล และในปัจจุบันนี้เอง วิบากแห่งกรรมดีนั้นได้ส่งผลให้ท่านเดินทางมาไกลถึงเพียงนี้ และให้ตระหนักไว้เสมอว่าทุกความตั้งใจในทุกเสี้ยววินาทีก็คือกรรมใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วการมีสติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก โปรดระวังกรรมดำอันมีวิบากดำ หมั่นเพิ่มพูนกรรมขาว อันมีวิบากขาว และเดินทางต่อไปในหนทางแห่งอริยมรรค ซึ่งเป็นกรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความดับไม่เหลือแห่งกรรมนี้ จนกระทั่งถึงฝั่งแห่งความดับทุกข์อย่างแท้จริง ได้ในที่สุดค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ